มา
Nggak ada.
ไม่ทัน รักแข่ง
มาแล้วมาถึงเวลานี่
ก็ตัวนี้ก็
นั่งอยู่ตรงไหนนั่งอยู่ในแคป
เดี๋ยวmasuk masuk masuk
ไกด์เราต้องการไกด์
ไกด์หน่อย
แนะนำพี่หน่อยว่าตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ไหนเพื่อจะมาดูอะไรเนี่ยเออ
บังบัง
อ่ะ
อะไรครับ
ไกด์แนะนำหน่อยว่าเราเรามาที่ไหนเพื่อจะมา
อ่าเดี๋ยวเอาไปไม่เอาไป
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาที่บ้านโตมูเดงครับ วันนี้เราจะมาดูว่าการทำสุหนัตนั้นเป็นยังไง ว่ามีขั้นตอนหรือว่ามีพิธีกรรมยังไงบ้างเชิญครับ
ผม
ยังยัง
อะไรครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารู้จักกับท่านท่านโตมูเดงครับเขาชื่อ
ล็อกแม่
เลาะแม่ครับนามสกุล
เรือซอบา
เรราสวัตูครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือผู้ช่วยของเขาอยู่ทางด้านนี้ครับ
อ๋อครับตอนนี้
ไม่ใช่นามสกุลนี่ชื่ออบูบากาแล้วก็นามสกุลสามะครับเป็นผู้ช่วยของโตมูเดงครับเริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมได้เลยครับ
อันนี้ก็คือจากที่เราแนะนำชื่อแล้วเมื่อกี้แล้วก็นี้เราจะมารู้จักกับอุปกรณ์แล้วก็เครื่องเครื่องยกครูครับเนี่ยเครื่องยกครูแล้วก็อุปกรณ์ก็คือมีหลายอย่างครับมาดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ปลายปลายวะเพศของผู้ชายแล้วก็มีอันนี้ก็เป็น
Waktu dia nak heret nak heret kucing tu kita takut kena kepala.
อ๋ออันนี้ที่ดึงของปลายอวัยวะเพศมาให้เดินมาให้โดนที่อะไร
Kepala kepala
ที่หัวหัวของครับ
หัวเพศ
ครับแล้วก็อันนี้เข็มไว้ฉีดยาชา แล้วก็อันนี้คือมีดที่ใช้ทำตัดของอวัยวะเพศครับ แล้วนี่อะไรครับเนี่ย
Saya belakang.
ครับผม
Tu ni jahat. Mai je play.
อ๋อได้ละลายนะ
Mai kalau lalai, lalai ni.
อ๋อ
Ni hak
อันนี้ได้ธรรมดาครับ แล้วก็อันนี้ก็คือได้ละลาย
je play.
ที่ใช้เย็บแผลครับ แล้วก็มีสกอตเทป มีผ้าพันแผล แล้วก็มียาทาแผล Gonin hok ya lama na gonin.
Ini dalam lapan puluh sembilan puluh tahun lagi dah.
Oh, bukan cek sore ya kak.
Bukan bukan. Cek lagi.
แช่
Ha, pacak tu ayah.
โอ้ ตก
Buat ayah.
มันนานแล้วประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ปีแล้วที่ใช้ ก็คือสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ทวดก็เลยมาถึงเอ่อลุงคนนี้
Tok tok bohong tu yang nak pakai betul dah.
อ๋อ
Nak halus lagi tak pandai agak.
Ya tak ada tak ada atau apa tak ada cangkat atau seri se se sekeping tak kalau banyak keping ke.
Takut dia patut naik tak apa.
อ๋อแล้วก็จานนี้ก็คือเครื่องยกครูที่เราเรียกกันว่าเครื่องยกครูหรือว่าภาษามาลายูก็คือเกลือและอันนี้คือประกอบด้วยมีเส้นด้ายสายสิญจน์แล้วก็มีเงินค่ายกครูก็คือสิบสองบาทเขาบอกว่าถ้าเกินกว่านี้ก็ไม่ได้ถ้ามากกว่านี้ได้สิบสองบาทก็คือแบบมาตรฐานแล้วสิบสองบาทตั้งแต่โบราณแล้วก็ใช้แล้วก็มีข้าวสารแล้วก็มีใบพลูในนี้ก็คือมีหมากอันนี้คือเครื่องยกครูกล้วยกับใบกล้วยไว้ใช้รองรองคนที่คนที่ต้องต้องอะไรต้องสุหนัตแล้วก็อันนี้ก็ก็จำกัดเหมือนกันว่ายาวเกินไปก็ไม่ได้ประมาณสองศอกอันนี้ใช่
Boleh?
ใช่ไหมกัน
Apa aku nak buat apa? Tak ada dak dak dia.
วะ อ๋อวะวะวะหรือวะสุ
Dak
วะประมาณนี้เลย
Oh tak tak kena dak eh.
วะ
Kena dak ke?
วะ วะวะวะนะไว้ไว้ประมาณนี้
Oh itu dia kemarin dia.
อ๋อนี่กันนี่บนเดือดเลย
Ha. Tak pedih ya.
จะมาดูกันว่า
Bismillahirrahmanirrahim.
พิธีเป็นยังไง
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ah.
Ah. Ada ada.
Tak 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 tak
Ambil. Ha, buat go tu.
Buat gitu.
Wah enggak ada. Tapi yang enggak.
<laughs> Ha, ya. Panjang ada.
ตัวเล็กเครียดจริงนะดูหน้าดิ
Ha, tengok. Jadi
เด็ก
อยากให้เด็ก
โต๊ะหมู่เด็กหลายคนไม่ใช่คนเดียว
อ๋อ
จะรวมกันหมดหลายคน Buat
ada.
Ada lah.
Ha. Hari Selasa orang tua besar tak buat.
Gini sebab kamu.
Ha, tak tahu juga jadi dia tak dia besar kata hari Selasa tu kalau orang-orang kita lah tak sah tak sah buat dia kata.
Soal gitu lah.
Ya akhir-akhir dia nak uzur tubuh budak.
Oh.
เมื่อกี้
Yang ada camping kot apa lagi.
Ya gitu lah.
Ha ha.
เขาบอกว่าเมื่อกี้ก็คือ วันต้องห้ามที่ห้ามสุนัตก็มีหนึ่งวันก็คือวันอังคาร คนสมัยก่อนบอกว่าถ้าสุนัตวันนี้เด็กถ้าท้ายๆก็จะจะไม่หายเท่าไหร่ จะเป็นโรคออดออดแอด ก็เลยโรคทางนั่นแหละครับทางสุนัตครับ
ร่างกายจะไม่แข็งแรงถ้าวันอังคาร
ใช่ครับ ถ้าวันอังคาร ระวังอาหารที่เป็นแบบแพ้อะไรพวกอาหารทะเลประมาณกุ้ง ปลาหมึก แล้วก็ปลาปลาที่เป็นเป็นไพนั้น แล้วก็ไก่ไก่ที่ขายตามร้านก็กินกินไม่ได้เหมือนกัน เพราะอาจจะบวมได้
เป็นหนอง
ใช่ครับบวมบวมใหญ่แดง
ครับแล้วอย่าง
ว่าสมัยผมนี้ผมต้องพาผู้ช่วยแล้วก็ผู้ช่วยนี้
สืบต่อ
สืบต่อ
อ๋ออย่างอย่างเช่นพอพอคุณคุณลุงเอาอย่างเช่นคุณลุงคนนี้เป็นผู้ช่วย
ใช่
ก็ต่อไปคุณลุงก็สามสามารถทำได้อ๋อ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เขาหาเขาหาผู้ช่วยต่อ ทวด
ครับ
พ่อพ่อก็คือเสียชีวิตกลางคลันเลยเขาต้องไปแทน ก็เลยเป็น
คนที่ atau tak tak mabuk darah tu lah.
อ๋อ คนที่แบบไม่เมาเลือดก็เลย
อ๋อใครที่
ได้ อ๋อใช่กล้าใช่ครับ
กล้า ทีนี้ต้องต้องถามคุณลุงแล้วครับว่าครั้งแรกที่ทำคุณลุงรู้สึกไงบ้างครับ ครั้งครั้งครั้งแรกที่ว่าคุณลุงเป็นคนสุหนัตเองเป็นคน
เออ ตัด
กลัวไหมครับตรงนั้น
ไม่กลัว
คือชินละ
มือก็ไม่สั่นเออพออายุมากนี้มือจะสั่นหน่อย <laughs> เลยต้องใช้ผู้ช่วย
อ๋อ
ก็มีเหมือนกัน
อืม
รู้สึกยังไงครับ
เอ้ยบอกไม่ถูกเหมือนกัน
Sebenarnya apa?
รู้สึก
Sebenarnya apa?
บอกให้เธอเยอะ
Apa mak ni? Wasa yang wasa wasa segati deh.
Ah, bahasa suka hati lah. Kita boleh tolong orang kampung rasa suka hati. Jadi orang kampung kalau ambo tak tak turut tu tak ada dah orang turut sini.
Hmm.
Lepas tu demo nak pergi cari tok muding keluar payah. Lalu tu ambo sanggup kerja juga.
Kena คุณลุงบอกว่าก็คือ เขาดีใจมากก็คือถ้าไม่มีในหมู่บ้านนี่ก็คือไม่มีเลย ยาก แต่เดี๋ยวนี้ก็คือยากจริงๆโต๊ะหมูแดงก็คือไม่มีไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ส่วนมากก็คือคนจะตัดที่ โรงพยาบาลไม่ค่อยตัดที่โต๊ะหมูแดงเท่าไหร่ ก็เลยยากก็เลยเขาภูมิใจในการเป็นโต๊ะหมูแดงของเขา ครับ
คุณลุงทำพิธีนี้ให้แล้ว
Mana omo omo dah.
อ๋ออัน ก็ semua buat dah.
Omo pakcik dia.
Jaga eh lebih kurang
Oh kat dik habis orang.
tak jadi ni berapa ratus orang buat.
Di dalam tujuh ratus lapan ratus.
ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยคนแล้ว
กี่ปีครับ
Kira ตอนนั้นอายุสิบเก้าปี
เก้า
เออตอนนี้ห้าสิบเก้าแล้ว
แล้วนี่
สี่สิบปีเต็ม
อ่า
สี่สิบ
สี่สิบปี ที่แล้ว
Mochi
ยาชานี่เริ่มใช้มานานยัง
เอ่อ ubat bak cara yo yang ni.
Ya tak jahit dulu dah.
dak.
Lah ni dia jahit dah.
Ah.
Ya kerak kerak dengan pisau.
Ambil yang kita tak jahit baru perkara. Lah ni dia jahit di Malaysia dah.
Ya kerak.
Ah.
Ya kerak pisau ni kau kerak pisau nah dulu.
Dulu bisa bisa cak kambing lah. Ya bab ni juga tapi ya mata mata selalu dia tak ada mata bubuh dak.
Oh. Oh.
Sama.
Barang tak ada banyak pala ni barang lah.
Mata sama. Ah, tak banyak.
แตกต่างความแตกต่างสมัยก่อนสมัยนี้ก็คืออุปกรณ์ก็คือไม่เหมือนก่อน แต่ก่อนก็คือไม่เย็บแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเย็บ พันอย่างเดียวแต่ก่อน แล้วก็มีดก็คือไม่ใช่มีดแบบนี้แต่มีดสมัยก่อน เขามีมีด เฉพาะใช่ไหมครับ อ๋ออ๋อ
Ah, cepat jadi mata selalu.
อ๋อก็คือมีดเฉพาะตราตราแกะครับ
อ๋อ
แล้วเนี่ยada
Ada lah.
อ๋อ
Ini buat minyak.
Di Malaysia ada ni dia jahit. Kami kita tu rumah ini. Kami baru tu buat balik pada pasal.
Ubat ni baru juga mana.
Nah, aku bisa kalau tak ada.
ในไม้ไผ่ก็คือมีที่
อ๋อเยื่อไผ่
เยื่อไผ่ใช่ครับมาพันแล้วก็มียาก็คือน้ำมันจากสมัยโบราณก็คือน้ำมันจาก คนชาวบ้าน ครับ มาทาให้ แล้วก็อโดฮับโบอะไร
Eh, habuk.
อ๋อมีผงด้วยมีผงผงสมุนไพรใส่ใช่ครับ
แล้วสมัยก่อนกับสมัย
Ngani.
Ngajai, ngajai.
Eh, ngajar.
อ๋อ ไอสมัยนี้หายเร็วกว่าครับ
กี่วันกี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์ ครับ
แล้วสมัยก่อน
เราไม่รู้ลามอนหรอ
Boleh dah.
ตัว
Eh.
อ๋อประมาณเดือนหนึ่งครับ นั่นแหละ ไม่ตื่นเต้น
แต่เมื่อกี้ตอนนั่งมันแบบหน้าถอดสีแล้วนะ
นึกว่าทางเก่ง
คุณลุงว่าอีกหน่อยมันจะมี
Tukar rasa. Kalau duduk taruh ni hok murah.
Bahasa nak tukar, tukar nak tambah.
Tambah ke apa?
Potong ni nak pakai banyak. Nak pakai banyak uti. Banyak banyak ekor lah deh.
อ๋อ
Lepas tu hak ni tu nak ada hak bahasa
เหมือนเคยทำแล้วก็ตื่นเต้นยังเสียวๆอยู่
ยังเสียวๆอยู่
ใช่ครับ
คนคนอื่นมีร้องไห้ไหมมีร้องไหมเด็ก
ก็มีเป็นเด็กๆ
บางคนบางคน
ๆคน แล้วมันมันมี